สำหรับยูคาลิปตัสนะครับก็ถือเป็นพืชหนึ่งที่มีศักยภาพด้านพลังงานนะครับโตได้ดีนะครับโตเร็วโตดีปลูกง่ายขึ้นได้หลายพื้นที่ทั้งที่ชื้นที่แห้งแล้งที่อะไรก็สามารถขึ้นได้นะครับ
สำหรับต้นยูคาลิปตัสนั้นนะคะ เราอาจจะคุ้นเคยกับการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมผลิตกระดาษกันนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนั้นต้นยูคาลิปตัสถือว่าเป็นพืชที่มีศักยภาพทางด้านของพลังงาน ไม่แพ้ไม้ชนิดอื่นๆเลยละค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ยูคาลิปตัสเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ เป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งเจริญเติบโตได้ดีแทบทุกพื้นที่ ลำต้นจะมีความสูงประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมตร และอาจสูงได้ถึง ห้าสิบ เมตรเลยทีเดียวค่ะ สามารถตัดใช้งานได้ตั้งแต่อายุ สามถึงห้า ปี และแตกหน่อใหม่ จึงไม่ต้องปลูกใหม่ ปลูกครั้งเดียวใช้ประโยชน์คุ้มค่า และที่สำคัญ ยูคาลิปตัสสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมาก แต่เรามักจะคุ้นเคยนั่นก็คือการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมกระดาษค่ะ
ยูคาลิปตัสเนี่ยครับจริงๆเป็นไม้ดั้งเดิมของออสเตรเลียนะครับจริงๆมีมากกว่า เจ็ดร้อย ชนิดนะครับ ซึ่งหลักๆบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะมีพื้นฐานก็คือเป็นยูคาลิปตัสคามารูเรนซีนะครับอย่างแปลงที่เห็นนี่ก็จะเป็นคามารูเรนซีนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยบ้านเราก็จะมีการดัดแปลงเอามาปรับปรุงพันธุ์เอามา cross ผสมกับไอตัวยูคาลิปตัสเพริต้ายูคาลิปตัสยูโรฟิล่าหรือว่าชนิดอื่นๆนะครับเพื่อเพื่อเพิ่มคุณสมบัติด้าน การใช้ประโยชน์เช่นเรื่องของเยื่อเรื่องของพลังงานเรื่องอื่นๆนะครับ
โดยเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตเร็วดูแลง่ายไม่ต้องปลูกซ้ำที่สำคัญมีค่าความร้อนสูงความชื้นไม่มาก จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการนำไม้ชนิดนี้มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตกระแสไฟฟ้า ประเภทโรงไฟฟ้าชีวมวลค่ะ
จริงๆตัวตัววูดหรือตัวไม้เนี่ยครับก็ก็แต่ละชนิดไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับก็อยู่ที่ สี่พัน สี่พัน อัพอยู่แล้วนะครับยูคาลิปตัสก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ค่าความร้อนสูงนะครับแล้วก็ ความชื้นก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผมสำหรับเป็นพลังงานครับ
ไม้ยูคาลิปตัสแต่ละช่วงอายุแต่ละขนาดสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย การนำมาใช้เป็นพืชพลังงานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการนำมาใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ
ถ้าเกิดจะให้คุ้มค่าสูงสุดในการปลูกยูคาลิปตัสเนี่ยก็อาจจะแบ่งในหนึ่งไม้หนึ่งต้นอาจจะแบ่งการใช้ประโยชน์เป็นไม้ที่ความโตตั้งแต่สองนิ้วสามนิ้วขึ้นไปเนี่ยก็เข้าโรงงานกระดาษไปแต่ถ้าไม้เล็กๆเนี่ยโรงงานกระดาษไม่ต้องการเนื่องจากว่าโรงงานกระดาษเนี่ยเขาต้อง debark ก่อนก็คือการลอกเปลือกออกก่อนซึ่งไม้เล็กจะลอกยากนะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์เยื่อจะค่อนข้างต่ำด้วยก็เอามาใช้เป็นพลังงานนะครับซึ่งซึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเศษเหลือที่เป็นเปลือกพวกนั้นนะก็มาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ครับผม
โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนั้นนะคะ จะเลือกพืชพลังงานที่ปลูกง่ายโตเร็ว การดูแลไม่ยุ่งยาก ซึ่งยูคาลิปตัสก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ และถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งในการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้กับเกษตรกรด้วยล่ะค่ะ